สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับต้นโกศลที่เลี้ยงง่าย ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ เจริญเติบโตได้ทุกสถานการณ์นะคะ ต้นโกศลอันนี้จะเป็นใบเล็กๆนะคะ ใบเล็กๆ ใบเรียว แล้วก็มีจุดสีเหลืองเต็มไปหมดเลยนะคะ โกศลชนิดนี้เขาเรียกว่าโกศลแซ่หางม้าค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เราก็มาสะสมโกศลนะคะ เพราะว่าโกศลเนี่ยเขาก็มีสีสันแล้วก็มีใบที่แตกต่างกัน แถมมีชื่อที่ไพเราะด้วยนะคะ ถ้าเป็นโกศลไทยเนี่ยต้นหนึ่งก็จะไม่แพงนะคะ ต้นละ 20 บาท 30 บาท แต่ถ้าเป็นโกศลพันธุ์ใหม่ๆที่เขา เรียกว่าเอามาจากต่างประเทศนะคะ ก็จะต้นละ100กว่าบาท 200 กว่าบาทนะคะ ซึ่งโกศลแบบนั้นนะคะ เรามาสังเกตดูเวลาเราเลี้ยงด้วยกันนะคะ เขาจะโตยากแล้วก็จะตายง่ายนะคะ แต่ถ้าเป็นพันธุ์ไทยๆอะค่ะ โอ้โห สวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ ใบใหญ่ใบโตเลยนะคะ วันนี้มีนา Channel ก็พาเพื่อนๆมาพบกับโกศลแซ่หางม้านะคะ สวัสดีค่ะ